เอาละครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องลุงนายนะครับแล้วตอนนี้เราอยู่ใน map Dead Rails นะครับพี่มีน้องๆคอมเมนต์นะครับคือเป็น 10-20 คอมเมนต์เลยมั้งบอกว่าพี่ครับ Dead Rails อัปเดตแล้วนะพี่มาเล่น Dead Rails หน่อยได้ไหมผมอยากเห็นลุงเล่น Dead Rails นะพี่คือแบบทั้งลุงทั้งพี่ทั้งน้องทั้งอะไรเงี้ยนะคนดูนะคือหลายคอมเมนต์มากๆบอกให้ลุงกลับมาเล่น Dead Rails โอเควันนี้ลุงกลับมาเล่น Dead Rails ให้แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะไปดูกันว่ามีอะไรอัปเดตมาใหม่บ้างนะครับใน map Dead Rails นะเอาเป็นว่าก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์ให้ลุงด้วยนะสัก20ไลค์นะครับแล้วก็ถ้าทุกคนกดไลค์กด sub กันแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนกันนะครับ Nemo Shop ร้านบริการกด game pass และจำหน่ายไอเทมใน map ต่างๆไม่ว่าจะเป็น map Grow Garden map 99 คืนหรือ map Steal a Brainrot แล้วยังมี map อื่นๆอีกเพียบงานฟาร์มบริการกด game pass มีครบแบบนี้ต้อง Nemo Shop เท่านั้น CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox มีทั้ง map Grow Garden map 99 คืนและ map ยอดฮิตอื่นๆอีกเพียบอีกทั้งยังมีงานฟาร์ม map ต่างๆและจำหน่ายไก่ตันครบจบในร้านเดียว UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับโอเคมาเดี๋ยวลุงจะเอาอาชีพนี้ไปนะครับอาชีพแวมไพร์นะคุณดูนะแล้วก็ของตอนต้นเกมเนี่ย ขาดไม่ได้เลยก็คือปืนนะฮะเหมือนเดิมเลยนะยังเป็นไรเฟิลเหมือนเดิมเลยโอเคของที่ผมเตรียมมาก็ประมาณนี้เลยมีไรเฟิล1กระสุน10แล้วก็น้ำมันงู5ถ่าน5ตัวที่เราจะใช้คือแวมไพร์นะครับส่วนรถไฟขอเป็นรถไฟที่แบบวิ่งเร็วๆไหมเราเน้นแบบความเร็ว speedrun อยู่ไหนนี่ลำนี้เลย นี่เลยครับ รถไฟคันนี้เลยทุกคน ไม่มีรถไฟโชว์เนาะน่าจะมีรถไฟโชว์นะไหนดูซิมีโหมดอะไรบ้าง normal nightmare scorched normal โอเคงั้น normal แล้วกันไป let's go ครับดูลุยเดี่ยว 80,000 เมตรโอเคโอ้โหคิดถึงบรรยากาศเก่าๆไหม <laughs> ถ้ามีคนถามว่าลุงครับทำไมลุงไม่เล่น Dead Rails เลยอ่ะคือก็หลายๆอย่างนะคนดูทั้งมันเล่นบ่อยแล้วอะไรเงี้ยมันก็ไม่ค่อยมีอะไรมาใหม่ๆนะครับคนดูแล้วลุงก็ไม่รู้จะทำคอนเทนต์อะไรให้ดูดีก็เลยแบบไม่ได้เล่นนะครับไปเล่นแบบอื่นแทนแล้วก็อีกเรื่องนึงสำคัญมากๆเลยนะครับคือลุงเล่นแล้วลุงเมาเกมนะครับเล่นเกมนี้แล้วลุงเมามากเลยลุงเลยแบบเลือกที่จะไม่เล่นนะครับแต่ตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันแบบหายเมาหรือเปล่าหรือยังก็ไม่รู้ <laughs> เอาเป็นว่าก็ภาวนาให้ลุงไม่เมาเกมแล้วกันนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้สิเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ก่อนโอ้ มีสายฟ้าขึ้นมาด้วยเวลาเราวิ่งอุ้ยอันนี้ดีจะได้รู้ว่าแบบสายฟ้าเราหมดแล้วหรือยังนะครับตรงนี้ไม่มีหมวกนะครับไม่มีหมวกไฟฉายเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเราไปซื้อน้ำมันงูเอาแล้วกันนะครับคนดูมา น้ำมันงู ขอซัก หมดเลยแล้วกัน2 ขวดนะครับ2 ขวด70 บูทเรียบร้อย ไปครับทุกคน let's go เดี๋ยวเราออกไปประจนภัยกัน เกมบั๊กเนี่ย <laughs> เกมบั๊กหรือเปล่าเนี่ย เหมือนจะบั๊กนะเนี่ยเหมือนจะบั๊กนะ แล้วก็ตั้งเอาไว้ตรงนี้โอเคครับอุ้ยเดี๋ยวโอ้ยจะตาย เฮ้ยแดดเผามาครับได้เวลาออกเดินทาง1 2 3แล้วก็อันที่4โอเคครับเหลือก้อนเดียวอ่ะไปไว้ตรงนี้แล้วกันมาคุณดู Let's go ครับ everybody เดี๋ยวเราไปฟาร์มของกันนะฮะเฮ้ยข้างหน้ามันคืออะไรอ่ะ ฮะ ทะเลทรายสีแดงเหรอ เฮ้ย มันคือทะเลทรายสีแดง What ทะเลทรายสีแดงทุกคนมันมีอะไรแปลกใหม่เหรอ อันนี้ ฮะกระบองเพชรสีแดงเอาเดินทะลุได้ด้วย <laughs> มันคืออะไรที่อยู่ตรงนี้ มันคือ โอเคครับ <laughs> รู้แล้วมันคืออะไร <laughs> ไปดีกว่าเรากลับไปดีกว่าคนดูโอ้โหเปลืองน้ำมันงู เปลืองน้ำมันงูโดยใช้เหตุนะเนี่ยไปครับเราไปหมู่บ้านซอมบี้ดีกว่าครับอู้เข้ามาลึกปุ๊บเปลี่ยนเลย เอ้าแวมไพร์ เดี๋ยวมีแวมไพร์มามีแวมไพร์มาทุกคน มาดิมาดิ bro มาดิ bro มาดิ bro แวมไพร์เหรอแวมไพร์เหรออุ้ยอึดจัดอึดจัดอึดจัดทุกคน เก็บของดีมีคุณค่าของดีมีราคาเก็บไปเลยครับ <laughs> เยี่ยมอ๋อแล้วเวลาเราอาบเลือดนะครับเลือดเราจะเพิ่มด้วยนะโอ้ตรงนู้นก็มีแวมไพร์นะแต่ว่าขอไม่ล่าแล้วกันหนูยืนกัน4ตัวเลยไม่เอาแล้วกันเดี๋ยวเราไปปล้นในหมู่บ้านนะครับของดีมันอยู่ในหมู่บ้านต่างหากแล้วคนดูมันไม่ได้มาอยู่ข้างทางหรอก นี่ไงหมู่บ้านเล็กนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่มันมีอะไรอัปเดตมาใหม่มีของแปลกใหม่ให้เราได้เห็นหรือเปล่า เอ๊ะ เหมือนเราจะออกมาจากเขตทะเลทรายแดงเหรอ ใช่ไหม หรือว่าเป็นเพราะว่ามาอยู่แถวหมู่บ้านมันเลยแบบเปลี่ยนสี เฮ้ยเดี๋ยวทะเลเปลี่ยนสีทะเลทรายเปลี่ยนสีคนดู มันเปลี่ยนเป็นสีส้มๆ ตอนแรกสีแดง เหมือนเปลี่ยนสีนะ เดี๋ยวเก็บอันนี้มาก่อน มานี่เลยไอ้พวกซอมบี้ทั้งหลาย Come on bro Come on bro ขยับมานี่ขยับมาใกล้ๆขยับไว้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 ไอ้นั่นอย่าขยับมาอย่าขยับมา อย่านะครับอย่านะครับ อย่าขยับมาใกล้นะครับไอตัวระเบิดเมื่อกี้เนี่ยอันตรายมานี่มาขอดูดเลือดหน่อยมา เรียบร้อย กินเลือดแซ่บๆครับไอ ไหนดูซิเซฟธนาคาร24536เอามืดแล้ว2 4 5 3 6เปิดมาเลยอู้ของดี ขอบคุณของดีนะครับแต่วันนี้คือวันอะไร วันนี้คือวันอะไรเอ่ยวันซอมบี้ไหม วันนี้มีซอมบี้นะฮะ เดี๋ยวขอแบบ วิ่งหลบก่อนแล้วกันนะคนดูเดี๋ยวตอนเช้าเดี๋ยวเรามาปล้นต่อ เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ มาเก็บของต่อเก็บของต่อแม่กำลังฟาร์มของเพลินๆเลยมืดซะงั้นไป ไหนดูซิ โอเคไม่มีแล้วนะครับ บ้านหลังนี้เรามีของหรือเปล่าไม่มีเลย <laughs> เอามีถ่านหนึ่งก้อนไม่เอาแล้วกัน อ่ะตรงนี้มีซอมบี้โดดจ้วงไป2ตัวด้วยโอเคครับ ไหนดูซิ มีทองแล้วก็โอ้ยน้ำมันงูขอบคุณครับ ทางฝั่งนี้ล่ะมีอะไรไหม ของดีๆโอ้ยไม่มีเลย ตรงนี้ล่ะ เอ้ยมีลูกธนูกับกระสุนอะไรไม่รู้ rifle ammo เอาเก็บสิครับ rifle ammo <laughs> เอาล่ะคนดูไม่มีอะไรให้ปล้นแล้วเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวขอไปเข้า safe zone เลยแล้วกันเดี๋ยวเราของไปขายแล้วเราไปซื้อของกันนะนี่แวมไพร์พวกนี้เก็บไปด้วยเลยแล้วกันอ่ะใส่กล่องไอ้ใส่ถุงไปใส่ถุงใส่กล่องอะไรล่ะ Let's go ครับ everybody ตรงนี้สุดเขตทะเลทรายเปลี่ยนสี เรากลับมาทะเลทรายสีเดิมแล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงนั้นมันมีอะไรพิเศษ มันก็ไม่ค่อยต่างกันนะแค่แบบว่า มีแวมไพร์เกิดขึ้นมาเยอะขึ้นแค่นั้นเอง โอ้มีคาร์บอยอยู่ในนี้เหรอเนี่ย เอาสวยดีครับคุณดู แหล่งฟาร์มตังฟรีๆเลยอย่างเงี้ย <laughs> แต่ก่อนอื่นแป๊บนึงแล้วกันขอเอาของมาขายกันแป๊บนึงขาย ไปเลยนี่ ของดีทั้งนั้นฮะขายไปให้หมดปึ๊บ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 เรียบร้อย370 400 445นะครับ ได้มา445บูทมาเดี๋ยวเรามาเก็บไอ้พวกนี้ด้วยนี่กลุ่มคาร์บอย ไหนยังมีอีกไหม เฮ้ยยังมีวะ นี่มานี่มานี่มานี่เรียบร้อย หมดแค่นี้เหรอ มีแค่2ตัวเองก่อนมาเอามาขึ้นค่าหัวเลยครับชึบชึบชึบ ได้มาอีกเป็น500อู้ถือว่ารอบนี้เยอะอยู่นะ เดี๋ยวเราไปซื้อนี่กันครับคุณดูซื้อน้ำมันงูขอซื้อไปสัก8ขวดแล้วกันนะนี่140มาครับถ่าน8ก้อน ขอบคุณมากครับเหลือ75ดอล เก็บไว้แล้วกันนะคนดู เก็บไว้นะครับคือมีแบบใครคิดถึงลุงบ้างอยากให้ลุงเล่น Dead Rails บ้างคอมเมนต์มาหน่อยนะครับว่าแบบชอบดูลุงตั้งแต่ตอนไหนตอนเล่น Dead Rails หรือเปล่าติดตามลุงตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับคอมเมนต์ไว้ได้นะคุณดูนะลุงชอบอ่านเมนต์มากๆเลยเพราะฉะนั้นอย่าลืมคอมเมนต์กันลุงอ่านทุกเมนต์นะลุงบอกเลยลุงชอบอ่านเมนต์มากไปครับคุณดูครับ Let's go ไม่มีอะไรให้เราซื้อแล้วมั้งมันคือคุกใช่ไหมทุกคน ดูไม่ค่อยคุ้นหน้าคุ้นตาเท่าไหร่น่าจะเป็นคุกไหมผมก็ลืมละ มันคือคุกทุกคน Stillwater เว้ยเว้ยเว้ยเดี๋ยว มันออกมาเลยเหรอวะออกมาเลยเหรอนุ่มออกมาเลยเหรอใจเย็นๆกันดีโอ้โหไม่รู้จักคำว่าใจเย็นกันเหรอเนี่ยโว้ย ออกมาเพียบเลย เดี๋ยว โอ้โหมากันเพียบมากันเพียบเลย มานี่มานี่ ลุงใช้มีดหน่อยขอจ้วงหน่อยมาขอจ้วงหน่อยมาดูดเลือดดูดเลือดโอ้ธนูปักหัวเลย <laughs> ธนูปักหัวเลยคนดูโอ้ยโอ้ยใจเย็น bro ใจเย็น bro bro ยิง bro ยิงไม่พักเลย พุนแล้วตอนนี้ ลุงพุนละมา เดี๋ยวเรามาดึงดาบเลยไหมเว้ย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  เว้ยเว้ยใจเย็นครับหนุ่มใจเย็นครับหนุ่มไอ้หนุ่มไม่ใจเย็นเลยอ่ะ มีสับปืนยิงปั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 งสวยครับโบร ยิงเขาไหลไปดิ ยิงเขาไหลไปดิมานี่มานี่มาให้ลุงสับมาให้ลุงสับซะดีๆไอ้พวกเองตกเป็นหมูสับ เจอลุงสับเป็นหมูสับเป็นยังไงล่ะสวย <laughs> เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยมากันเพียบเลยมาดิมาดิลุงมันสายแทงนะเว้ยน้องรู้จักไหมรู้จักรถถังฝั่งธนหรือเปล่าโถ่เอ้ยเอาเรียบร้อย อุ้ยวันนี้มนุษย์หมาป่าด้วยว่ะ ถอยก่อนแล้วกัน <laughs> ถอยก่อนถอยก่อนวันนี้มนุษย์หมาป่าคนดู ไม่สู้ได้ไหมโอ้ยเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะบอสมาเฉย เฮ้ยบอสมาได้ไงก่อนบอสโอ้ยมนุษย์หมาป่าก็เกิดแย่แล้วทุกคน โอ้ไม่เกิดทุกที่เกิดทุกที่จริงๆเออ โอ้โหโอ้โหหลบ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 โหลหลบโหลเอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยมาเช้าแล้วเว้ยเช้าแล้วเว้ยก็ดู ได้เวลาซัดนัวได้เวลาซัดนัวรัวกระสุนอึดไปเอ้าพี่เมา โอ้ยเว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 ้ยโอ้โหกระสุนแม่งซัดโลมันซัดโดนลุงด้วย ยิงตาได้ไหมยิงตายิงตามันจะตายวะ โดนไปไงโดนยิงเบ้าตาเป็นตากุ้งยิงหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่โดนลุงยิงไปแล้วอะตากุ้งยิงหรือเปล่าไม่รู้นะครับแต่ว่าโดนตาเองอะโดนลุงยิงแน่นอนเฮ้ยมันเจ็บมันเจ็บแล้วมันเจ็บแล้วทุกคน อุ้ย หรือว่ายิงตานี่ตายง่ายสุดวะโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยนะฮะเอาศพไปขายมันคือเงินครับทุกคนมันคือเงินเฮ้ยกลุ่มคาร์บอยเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง มานี่ มานี่เลยลุงกำลังหิวตังอยู่พอดีเลยมาให้ลุงปล้นซะดีๆไอ้พวกคาร์บอยทั้งหลาย มานี่มานี่เองจะมาปล้นชาวบงชาวบ้านน่ะมันไม่ได้มันต้องมาโดนลุงปล้นก่อน เองต้องผ่านสมรภูมิลุงไปก่อนครับ ถ้าเองข้ามศพลุงไม่ได้เองอย่าหวังว่าจะได้ไปปล้นชาวบ้านเอ้ย ชาวบ้านไม่มีนี่หว่าเกมนี้มีแต่ซอมบี้ <laughs> ไม่มีชาวบ้านมีแต่ซอมบี้ เพราะฉะนั้นก็เองโดนลุงปล้นไม่ต้องมาปล้นลุงนะครับไป เดี๋ยวเราไปเข้า safe zone เลยนะคุณดูนะเดี๋ยวไม่แวะหมู่บ้านแล้วกันมาสู่เขตทะเลทรายสีแดงซึ่งมันจะมีแวมไพร์อยู่ไม่เอาแวมไพร์แล้วครับไม่เอาแวมไพร์แล้วเดี๋ยว <laughs> เทสลาแลบเดี๋ยวผมขอไปปล้นของในเทสลาแลบสักครู่ไหนดูซิในนี้มีอะไรให้ปล้นบ้าง มีของมาใหม่ไหมไม่มีหรอมีหัวทำไมเพลงมันดังขึ้นมาเลยว่าเราแค่แบบเดินเข้ามาเฉยยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เพลงดังเฉยเลย ปล้นแล้วกันปล้นแล้วกัน หวังว่าจะไม่มีแบบอะไรมา jump scare ลุงนะคนดูนะ ลุงยิ่งแบบขวัญอ่อนอยู่ <laughs> โอเคครับไม่มีอะไรละมาแล้วมาแล้วมาแล้วเบรกเลย ผมถือของมาอยู่ใช่ป่ะมา ขายเลยครับ ของดี ของดีทั้งนั้น ของดีทั้งหลายขายให้หมดครับคนดู ขายไปเลยโอ้โห250 475 ดอลลาร์แล้วคนดูนะ แหมเรายังขายไม่หมดเลยนะเนี่ยเราได้มา400กว่าดอลลาร์ละ เอาไอ้พวกนี้มานี่ แล้วก็พวกเอาลาวนะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บพวกกลุ่มโจรกลุ่มคาร์บอย เอาไปขึ้นค่าหัวสิครับรออะไร ชิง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 อ่ะฮะแล้วก็บอสเก็บมานี่ก่อน เก็บตังค์ไว้ก่อนนะคุณดู มีไหมเห็นแน่ๆแหละประมาณ800อ่ะ เอ้ยไม่ถึง700อ่ะขายไปนะครับตรงนี้100ดอล เรียบร้อย750โอเคถือว่าเงินเยอะพอสมควรเอาเป็นว่านี่ฮะคนดูเรามาถลุงกับน้ำมันงูดีกว่า นี่ครับ12ขวด ผมว่าน่าจะพอถ้าผมไม่ออกแดดบ่อยอ่ะ12ขวดผมว่าน่าจะพอว่ะ เดี๋ยวไปดูที่ General Store ซิสว่างสว่างแบบนี้มันต้องมีหมวกใช่ไหมนี่ไง โอเคเลยลุงต้องการพอดี นี่ฮะเราต้องการหมวกนะฮะกล่องที่9แล้วก็กล่องที่10เรียบร้อยตอนนี้ผมเตรียมของเพียงพอแล้วครับคนดู แล้วว่าเราออกเดินทางกันเลยดีกว่านะครับ Let's go ครับคนดูออกเดินทางได้โอ้โห <laughs> รอบนี้เจอหมู่บ้านใหญ่ว่ะ ขอผ่านแล้วกันเดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีไอ้นี่เลยปราสาทแวมไพร์เดี๋ยวลุงไปปล้นท่านเขา <laughs> ลุงจะไปปล้นท่านเขานะฮะเอาเลยครับทุกคนตอนนี้ เรามาเจอกับนี่ครับคุณดูปราสาทแวมไพร์เดี๋ยวผมจะไม่ไปสู้นะคุณดูผมจะเกรียนปราสาทแวมไพร์ด้วยการที่แบบว่าเราจะรีบจูเข้าไปเอาของนะครับเราสามารถหยิบได้ทั้งหมด15ชิ้นใช่ไหมทุกคนนะ <laughs> เพราะฉะนั้นมันโดนลุงเกรียนแน่นอนครับ นี่ฮะหยิบเลยหยิบเลยทองหยิบแต่ทองนะครับอย่างอื่นลุงไม่หยิบอย่างอื่นลุงไม่หยิบลุงจะหยิบแต่ทองเว้ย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 นี่จูกหลบจูกหลบแล้วมาหยิบของดีอยู่นี่หยิบมีดแวมไพร์แล้วก็หยิบนี่หยิบรูปทอง <laughs> มันโดนลุงเกียนมันโดนลุงเกียนทุกคนเว้ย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  <laughs> ลุงจะเกลียนมันแต่โดนลุงโดนมันเกลียนกลับคนดู ลุงโดนมันเกลียนกลับ เรียบร้อย เรียบร้อยเลย <coughs> เอาเลยครับ <coughs> หลังจากการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยทุกคนนะผมตายที่30,000 เมตรนะครับทุกคนเอาจริงนะมันไม่ตายหรอกจริงๆผมไม่ตายหรอกแต่ว่าผมดันเล่นเกรียนซะหน่อยนะเล่นเกรียนไปนิดนึงเนี่ยคนดูด้วยการที่แบบว่าเราจะวิ่งไปแบบเก็บของอะไรเงี้ยใช้สเต็ปกินน้ำมันงูนะครับแล้วก็วิ่งจุกไปเอาของซึ่งหมาป่ามันวิ่งเข้ามาเยอะเกินนะครับมันเข้ามาประมาณ 3-4 ตัวได้เลยแล้วผมโดนตีแล้วเลือดผมฮิวไม่ทันนะครับคนดูนะเรียบร้อยเนี่ยฮะ <laughs> เหลือจะเชื่อเอาเป็นว่าถ้าใครอยากให้ลุงแก้มือคอมเมนต์ไว้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กดซับให้กับลุงด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆ